ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
เอาคนหนาเขาคือใส่แต่ว่า ฮะ เดี๋ยวเบิ้งเด้อเบิ้งเด้อคนที่ออกมาจากไอ้ซี่ที่มาด่าพ่อเนี่ย <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง พี่พี่แม่แม่ของเต้าทุกคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ลูกด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์ลูกด้วยครับวันนี้ไลฟ์ผ่านเพจลูกนะครับวันนี้ไลฟ์ผ่านเพจลูกครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ลูกด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ลูกด้วยครับตามคำเรียกร้องครับวันนี้พ่อบุกหลังเวที บุกหลังเวทีที่แรกพ่อว่าจะไม่เข้ามา พี่น้อง อยาก เจอหน้าลูก ก็เลยพาเข้ามาครับมาแล้วครับมาฮอดแล้ว วันนี้ก็ คือจังมาวงเจ้าของนี่แหละพี่น้องได้ลูกได้เต่าเต็มอยู่แม่แต่สร้างเสริมสวย <laughs> แม่แต่สร้างแต่งหน้าก็ได้ลูกได้เต่าทำมาวงเจ้าของ
ได้ไหมคะ ฮัลโหล เข้าไหม
ตอนนี้ลูกกำลังแต่งรออยู่ครับ นี่ สวัสดีครับ รอบสองพวกว่างหันพวกคนสิไปเบิ้งอยู่ในเพจแม่พี่โอเมซี่ ครับส่วนทางนั้นครับเป็นนางเอก สาวเสียงเกียร์ครับน้องแต้วนะครับกำลังเสียด ตาให้คิวอยู่ตอนนี้สวัสดีครับครับสวยแล้วสวยแล้วพอแล้วลูก
ว่าทันแล้วพอว่าทันแล้ว
ที่ <laughs> ผู้ใดที่อยากมาเบิ้งความสนุกสนานของเด็กๆวันนี้นะครับวันนี้พาลูกมาเล่นกิจกรรมวันเด็กนะครับ มีแต่เด็กๆวัยรุ่นกันทั้งนั้นครับเมื่อนี้
เอาสมีแล้วพี่น้อง
ครับ ตอนนี้กำลังสิไล่กุ้มเปิดครับไล่กุ้มเปิด ขอบคุณดาว100ดวงนะครับที่มอบให้ลูกขอบคุณดาว100ดวงที่มอบให้ลูก ครับตอนนี้นางเอกครับพระเอกเข้ากำลังแต่งหน้ากันครับ คน หน้าตาดีก็เลยไว้แต่งสุดท้ายหมู่ สวัสดีครับพ่อต้าสวัสดีครับ ครับสำหรับมือนี่เป็นวันที่29วันที่ 2แต้วได้ไปสาวน้อยปะ โอ้งานอันตุ่มอ๋อตุ่มโฮมเนาะของแต้ววันที่2ตุ่มโฮมครับตุ่มโฮมหมออันกาฬสินธุ์เด้อครับเด้ออย่าลืมตามไปกำลังใจลูกครับซื้อทุกหมองนะครับว่าแต่ลูกพ่อเอไปใส่ซื้อตามซื้อทุกหมองครับอยู่พุ่นสิมีแต้วไป ตุ่มโฮมกาฬสินธุ์ครับหมออัน วันที่1เจซี่ไปก้อนหมู ไปสาวหน่อยก้อนหมูวันที่2จังแม่นพ่อหยองนาราบูธ แล้วก็บีบูธน้องสมบ่ ครับที่ไปสาวน้อยวันที่2แล้วก็วันที่3ไปบ้านโพวีครับวันที่3มีแม่น มีหยองมีพ่อแล้วก็ พิธีกรปากหวานครับไปบ้านโพวีศิลปินภูไทยวันที่3วันที่4กลับมานอนพักผ่อนครับวันที่5เจอกันที่ งานพระเอกขวัญใจแฟนๆครับพระเอกนางเอกของเฮาก็คือยกไปเบิดทีมครับ ยกไปเบิดทีม วันที่5ครับ บ้านขวัญใจแฟนๆคือมื้อนั้นเพิ่นสิเปิดป้ายเป็นทางการครับเปิดป้ายเป็นทางการตรงกับวันเกิดของพระเอกขวัญใจแฟนๆนำ แล้วก็วันที่6เจอกันที่ โครงการโปรเจกต์หยังก็ลูกอยู่อันลงเหล่า คืออันคือแต้ว ฮีดห้อยอีหยังอันลงเหล่า ครับวันที่6อยู่ลงเหล่าครับ ฮีดฮอยฮักหมอลำนะครับฮีดฮอยฮักหมอลำ ครับมื้อนั้นก็ศิลปินระเบียบไปเบิดครับ มั้ง <laughs> แต่พระเอกนางเอกเขาก็คือครับก็คือทุกคนไปครับนาราบูธแต้วแม่นเอ็มออนซีพิธีกร ต้าว เอาไปอีก หลายคนครับพี่น้องตามไปเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็วันที่7ครับเจอกันที่บ้านไม้พัชรีครับซึ่งเมื่อนั้นก็สิมีนาราบูธแล้วก็สิมีพระเอกแม่นลูกบอยใจเกินร้อยแล้วก็ลูกหยองครับที่ไปร่วมสร้างสีสันให้กับลูกไม้ในวันที่7วันที่8นะครับวันที่8จังแมนไอ ของเฮาโดยตรงครับของเฮาโดยตรงนั่นก็คือพี่สอนน้องลำคำโอเคโยฉบับพี่สอนน้องอะไรอ่ะ แพทเทิร์นนี่อย่างไม่รู้แมทเทิร์น
วันที่6ยีทอยเหรอ
ฮะฮีดหอยหมอลำฮีดหอย ฮีดหอยหักหมอลำ ขอบคุณดาวนะครับขอบคุณดาว535ดวงนะครับที่ส่งให้ลูกขอบคุณมากนะครับ พ่อจับปู ใส่ให้ท่านเด้อ <laughs> ครับวันนี้น้องทีมกับมาครับน้องทีม น้องทีมจากสกลนคร ได้แล้ว10,000แล้วพี่ต้องตาบอกว่า เย็บให้ น่าจะ <laughs> พี่ปิงพี่เจมส์อะไร มามีอ้อจ้า ลูกหลารอเสมอรักเต้า พ่อกับน้องไปไสกสิตามไปขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่อรวรรณมาเจอกันอีกรอบหนึ่งครับแม่อรวรรณเจอกันอีกรอบหนึ่งครับลูกซันเจอกันอีกวันที่8เปิดป้ายหยองศิลป์ <laughs> วันที่8เปิดป้ายหยองศิลป์
อัพปากนิดนึงค่ะ
เจ้าตามทุกงานเลยจ้าขอบคุณครับ พ่อมาปล่อย พ่อ ปล่อยปูใส่กระดงครับมื้อนี้เอาปูมาปล่อยใส่กระดงกับโมครับ ครับตอนนี้กำลังสิไล่กุ้มเปิดแล้วครับ พี่น้องเข้าไปเบิ่งกุ้มเปิดก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ไล่ผ่านเพจได้นี่ เปิดเก็ตบ่
ไหน
หืม ฉีดสเปรย์ใส่ปากอะไรตัวลูก
เสื้อตัวไหนไหนอ่ะ อันนี้เหรอ เขินๆนิดนึงค่ะ
<laughs> พี่ปิงว่าอะไรอีกนะ
อ่าดีค่ะ
<laughs> พี่เกมเงียบแล้วนะครับ โอ้ยหนอ
เปลี่ยนชุดจ้าไง ได้ชุดจ้า
<laughs> ทีมอันนั้น <laughs> นี่ครับนี่เห็นแล้วนี่ ครับครูแฝดครับครูแฝดครับวันนี้มาในชุดว่าเป็นชุดหมอแค้นครับวันนี้ <laughs> วันนี้ว่าเป็นชุดหมอแค้นครับอันนี้ชุดในแบบ ชุดในแบบชุดในแบบ
หมอแคนมีสองคนนะครับ
เออ
หมอแคนมีสองคนนะ
ใช่เปลี่ยนเสื้อเป็นตัวนี้เลย
ลูกเต้ยเข้ามาหยองอะไรไม่รู้ทักทายอะไรไม่รู้ ลูกเต้ยติ๊กต็อกมา อะไรไม่รู้ พี่เต้ย มาเสียติ๊กต็อกหรือเปล่าไม่รู้
ไหนอะ ตอนนี้เป็นหมีแพนด้าแล้วนะ
<laughs> บริพักผ่อนจี
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น จะสั่นเธอไทยหลุมมาเพิ่มก่อนเหรอ
ส่งดาวมาแล้วขอบคุณมากครับขอบคุณดาว635นะครับ635
เดี๋ยวถ้ามันแน่นก็ค่อยถอด
ลูกเกมบอกว่าลูกทีมหล่อเกินไป ลูกพ่อเอ๊ะต้องเป๊ะทุกคนครับลูกพ่อเอ๊ะต้องเป๊ะทุกคนครับ
เอาเสื้อยัดเข้าข้างใน
อย่าเพิ่งเซาไรเดอร์ว่าสัน น้องทีมหล่อจังเลยครับลูกพ่อเอ๊ะเป๊ะทุกคนครับ
แกอยู่ในนี้นะ
พี่ หล่อทั้งสองเลย ก็ต้องซื้อรองเท้าส้นสูงให้น้องใส่ละครับ <laughs> เดี๋ยวไปเสริมขาอยู่ครับยืดขาอยู่ เอารถคันหนึ่งดึงหัวรถคันหนึ่งดึงขายืดขาออกไป ครับขอบคุณนะครับพี่อาดาดาว200ดวงขอบคุณมากครับ อะไรเนี่ย เต้าหล่อจังเลยโอ้พี่ เอ้าของพ่อคุณเรียน หล่อจังวันนี้ลูกชายหล่อครับ มั่นใจได้ครับ ช่างเซตนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังครับ ทำผีให้เป็นคนได้ครับ <laughs>
ทำไมเสียงมันก้อง
ก็เปิดเสียงมันหลายเครื่องเลยสะท้อนกัน มื้อนี้คนหลายติแอร์คือจังบ่ค่อยเย็นคือปรับจักเท่าไหร่ 17พุ่นเด้ล่ะ หมดเลยเนาะ
พี่อันนี้เอาเข้าไหม จะเอาเข้าไหม
อะไร เอาเข้าข้างหลังก็ได้ครับไม่ต้องให้กล้องไม่ต้องให้น้อง ถอดออก ไม่ติดหมดเลย หลังเลย เพราะว่า
ไม่ไงก็สอน
ได้แล้วแต่
ขาว
พี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลูกที่เข้ามาใหม่นะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ทุกคนที่เข้ามาใหม่ครับ
แม่วันนี้ได้ เดี๋ยวแม่ก็นั่งเก็บอีกที แต่งหน้าค่อยเก็บอีกที
พี่น้องใส่เสื้ออะไร
เมียมีเมียพี่ต้องมา
มาแล้ว
คือผมไม่ได้ฟัง แค่ขยับปาก ผมยังแบบลองเป็นเจ้าแบบ แอบเดียว